การตั้งค่าเกม FIFA Online 4 ในช่วงกลางปี 2023 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งมือใหม่และก็มือเก่าที่ใครเล่นอย่างเดียวไม่ตั้งค่าอะไรเลย ลองมาดูคลิปนี้ครับ อาจจะได้อะไรดีๆกลับไป แล้วก็อาจจะเล่นดีขึ้นเป็นกองเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยครับ การตั้งค่ามุมกล้องครับ การตั้งค่ามุมกล้อง มันจะมีหลายอันครับ เริ่มตั้งแต่ F5 ครับ เป็น default ครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นมุมเตี้ยๆหน่อย ขึ้นมาก็สูงมาหน่อยครับ F6 ส่วน F7 ก็จะค่อนข้างสูงกว้างด้วย F8 ก็กว้างกว่า แต่ยังไม่เคยใช้ครับ ก็จะน่าจะเห็นทั้งสนามเลย F8 F9 แบบ dynamic ก็จะเข้าในเฉพาะกลุ่มหน่อย F10 ก็จะเป็นมุมมองของผู้ชมหลังประตูครับ F11 ก็น่าจะเป็นกลุ่ม player เลย วิ่งตามนักเตะเลย F12 ก็จะเป็นมุมที่เฉียงออกมาหน่อย ส่วนตัวผมใช้บ่อยที่สุดเป็น F7 ครับ แล้วก็โวต้าผมไม่ได้เล่นนะ เลยไม่ได้ตั้งค่าอะไรเท่าไหร่ การแสดงผลครับ การตั้งค่าภาพหน้าจอครับผมมี 2 จอ ผมเล่นเป็นจอหนึ่งครับ จอไว้สำหรับเล่นเกม อีกจอหนึ่งก็เอาไว้สำหรับอัดคลิปดู YouTube ฟังเพลงอะไรไปด้วยเวลาเล่นเกม ตัดคลิปอะไรพวกนั้นเนาะ แล้วก็ความละเอียดครับผมตั้งไว้สูงสุดที่ Full HD ครับ 1920 x 1080 ครับ คุณภาพกราฟิกผมเอาต่ำมากครับ เนื่องจากคอมผมก็ค่อนข้างนานละ 3-4 ปีแล้วก็ถ้าเปิดค่อนข้างสูงก็จะกระตุกครับ เดี๋ยวนี้เห็นได้ชัดเลย ความสว่างความคมชัดตั้งค่า MSAA ครับ ตั้งไว้ 4 มันเป็น default ของเกมที่ตั้งค่ามาตั้งแต่แรกเนาะ ใครอยากปรับเปลี่ยนก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจเลย ไม่มีผลอะไรครับพวกนี้ เพียงแต่มันก็มีผลที่ว่าเป็นความคมชัดภาพความสีอะไรพวกนั้น refresh rate ครับ ก็ใครมีจอสูงเท่าไหร่ก็ปรับให้สุดเลยของผมจอ 144 เฮิร์ตซ์ผมเลยปรับให้เต็มเลยครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นแบบ manual ครับ หรือว่าใครจะตั้งค่าแบบสูงสุดให้มันจับเองก็ได้ แต่ผมล็อก frame rate ไปที่ 144 ครับ มันจะดูอะไรนะ เนียนตามากกว่าสำหรับ frame rate ครับ อันต่อไปครับไปตั้งค่าหน้าจอครับ ก็อันแรกครับตั้งค่าชื่อผู้เล่นตำแหน่งนักเตะหรือไม่แสดงก็ได้ แต่ผมเอานักเตะชื่อนักเตะไว้ก่อน ชื่อทีมครับเวลาเราเล่นมุมซ้ายข้างล่าง มันจะมีตรงใต้ชื่อนักเตะ มันจะบอกว่าทีมของทีมอะไรเราก็ตั้งผมตั้งเป็นชื่อผู้จัดการเอาไว้ ใครจะเปลี่ยนเป็นชื่อนักเตะอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลย ตั้งค่า WOTA Live ครับผมไม่ได้เล่น ตัวช่วยฝึกฝนครับ จะแสดงหรือซ่อนก็ได้ ถ้าแสดงก็จะได้เห็นว่าเวลานักเตะตัวไหนครองบอลมันก็จะมีปุ่มที่บอกรอบๆนักเตะว่ากดตัวนี้ส่งนะ กด D ยิงนะ กด A เปิดนะ ถ้าใครเล่นจอยมันก็จะบอกตามปุ่มจอยของเราเนาะ แต่ส่วนตัวผมตอนนี้ผมไม่ใช้ละซ่อนปิดไว้ดีกว่า เพราะว่าดูแล้วมันรกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ใครเล่นใหม่ๆ แนะนำให้เปิดไว้ก่อนนะครับ ระบุ WOTA Live ผมปิดนะ ตั้งค่า minimap ครับ มันจะมีแบบ 2D และ 3D สำหรับผมอะถ้าใครเล่นมองบ่อยๆ ผมรู้สึกว่า minimap 2D มันจะมองง่ายกว่า 3D แต่ใครคิดว่า 3D มองง่ายกว่าก็คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วก็ขอเหตุผลด้วยว่ามันมองง่ายกว่ายังไง แต่ผมชอบ 2D มากที่สุดครับ เวลาเราจะแทงอะไร ผมชอบมอง minimap เป็นส่วนใหญ่เลย หน้าแสดงชื่อผู้เล่นเปิดไว้ครับ หน้าแสดง HUD เปิด ผู้ชมในเกมครับผมเปิดไว้นะ เพราะว่าเวลาผมเล่นเกมผมรู้สึกว่าเวลาเราไปดูบอลอะมันต้องมีผู้ชมเนาะ มันถึงจะมีอรรถรสในการเชียร์การเล่นมากกว่า ทำเครื่องหมายนักเตะที่จะเปลี่ยนครับผมเปิดไว้นะ เพราะว่าตัวต่อไปสมมุติเราเปลี่ยนกดเปลี่ยนสวิตช์นักเตะ เราจะรู้ว่ามันจะสวิตช์ไปตัวไหนนะแต่ถ้าใครใช้อนาล็อกในการสวิตช์ก็ได้เหมือนกันแต่ก็เราจะรู้ว่าเวลาเรากดมันจะสวิตช์ไปตัวไหนแต่ถ้าอนาล็อกมันก็ง่ายกว่าแหละแต่ก็เปิดไว้ดีที่สุดครับสำหรับอันนี้เนาะแสดงตำแหน่งของผู้เล่นผมปิดไว้ครับแสดงชื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็ปิดเปลี่ยนชุดตรงข้ามอัตโนมัติของฝั่งตรงข้ามครับเวลาเราไปเจอใครกินเกียนที่ชอบเปลี่ยนเสื้อสีเสื้อเหมือนเราชุดเหมือนเราอ่ะ มันจะเปลี่ยนให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะในเกมในจอเรานะจะเปลี่ยนเป็นชุดทีมเหย้าของเราแต่ของเขาเขาก็เห็นเหมือนเดิมแหละแต่ของเรามันจะเป็นคนละสีเลยก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยแต่ก็อย่าไปเกลียนเขานะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ดีเลยลูกบอลครับผมเอาเป็น home ครับลูกบอลนี่เล่นในบ้านใครก็ให้คนนั้นเลือกว่าจะใช้ลูกบอลแบบไหนครับแต่ถ้าใครอยากเอาเป็นลูกบอลตัวเองก็ได้นะก็ไม่ติดเหมือนกันตั้งค่า ping ครับก็เปิดไว้ก็จะดีจะได้รู้ว่า ping เราเยอะหรือน้อยตอนนี้ Training Mode ครับผู้เล่นทั้งหมดแล้วก็โหมดกลางคืนผมเปิดไว้นะผมชอบมากเลยสำหรับ Training Mode ตั้งค่าผู้ชมครับก็เปิดไว้ครับเวลาผมแข่งอะไรเนี่ยคนอื่นก็สามารถเข้ามาดูได้สำหรับใครว่างๆก็สามารถเข้ามาดูผมได้นะดูการโชว์ไก่ของผมได้ <laughs> แต่ถ้าไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาดูก็ปิดไว้ครับตั้งค่าเสียงครับอย่างทั้งหมดผมตั้งค่าไว้ที่10ครับเสียงภาค1เสียงประกาศ1ครับเสียงสนาม1เสียงเอฟเฟกต์10ตั้งไว้ก็เวลาเคาะบอลมันเร้าใจดีตึกตักตึกตักเสียงอะไรพวกนั้นเนาะเสียงผู้ชมครับตั้งไว้3แล้วก็อันข้างล่างตั้งไว้10หมดเลยแล้วก็ข้างตั้งตัวช่วยครับหรือ AI ก็ custom ลูกกลางอากาศต่ำครับช่วยส่งบอลอัตโนมัติครับช่วยแทงทะลุช่องอัตโนมัติปรับทิศทางการยิงอัตโนมัติครับสามอันนี้แนะนำให้เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะช่วยเปิดบอลครับผมเอาปานกลางครับอัตโนมัติก็มันจะเปิดล็อกหัวไปหานักเตะตัวที่อยู่ในกรอบครับแต่ถ้ากำหนดเองนี่เปิดโคตรยากครับผมว่าปานกลางดีที่สุดเราจะเลือกเสาใกล้เสาไกลได้ง่ายกว่าครับสำหรับการเปิดบอลให้เอาปานกลางไว้ก่อนส่วนการแทงทะลุช่องครับจะอัตโนมัติหรือกำหนดเองก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมชอบกำหนดเองเพราะว่าเวลาแทงอ่ะรู้สึกว่ามันแทงไปได้ไกลกว่าเราอัตโนมัติครับเพราะว่าผมช่วยกดปุ่มปั่นโค้งช่วยกับส่งไกลด้วยมันเลยแทงได้ตามมุมที่เราต้องการได้มากกว่าผมเลยตั้งกำหนดเองครับผมเลยเคยเปิดอัตโนมัติแล้วกดส่งเหมือนที่ผมบอกมันไปไม่ไกลครับมันเหมือนส่งปกติเลยก็ช่วยควบคุมความเร็วครับปิดไว้คีย์บอร์ดก็ปิดไว้ครับการตอบสนองทิศทางการส่งผมตั้งไว้แค่3ครับส่วนใครชอบส่งและชอบเปลี่ยนใจนี่ตั้ง10ไว้ได้เลยครับ ไปหัวข้อถัดไปครับการควบคุมครับผมเล่นจอย Xbox One นะครับก็ Gamepad Tactical ครับกำหนดเองก็ใช้ทั้งหมดครับการตั้งค่าทั่วไปเหมือนเราเล่น Winning เลย ตัวบนสุดเป็นส่งไกลครับตัว X หรือตัวสี่เหลี่ยมก็ยิงครับตัว O หรือตัว B ไว้เปิดครับแล้วก็ส่งสั้นก็เป็นตัวข้างล่างสุดเหมือนกันก็ speed ใช้ L1 เอ้ย R1 สิแล้วก็ควบคุมทักษะนี้ใช้ R2 เวลากระชากบอลเนาะใช้ทักษะบุกใช้ L1 ครับแล้วก็ยิงลูกปั่นใช้ L2 ครับส่วนอื่นๆก็ตั้งค่าเหมือนเดิมครับเกมรับเหมือนกันเรียกโกก็จะเป็นสามเหลี่ยมหรือตัว Y เรียกกองหลังก็เป็นตัวยิงครับแล้วก็ตัวสไลด์ก็เป็นตัวเปิดบอลครับแล้วก็ตัวกดดันเป็นตัวส่งสั้นครับวิ่งเหมือนกันครับ RB หรือ R1 ของเราเปลี่ยนนักเตะก็ LB หรือ L1 ของเราเวลาแต่เวลาเข้าปะทะเข้าชนอะไรผมจะใช้ L2 หรือ LT ของเราครับส่วนเข้าปะทะปกติก็ใช้ R2 นั่นแหละง่ายๆ อันอื่นผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะ โอเคเนาะก็อันนี้เป็นตั้งค่าคร่าวๆครับ ถ้าตั้งค่าตามผมเนี่ยผมมั่นใจได้ว่าทุกคนจะเล่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ก็ตั้งค่าตรงนี้เสร็จไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันตั้งค่าแท็กติก ตั้งค่าแท็กติกมันก็จะมีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆนั่นแหละ ก็ผมใช้แผน 4-4-2 กับ 4-1-2-3 เนาะ แต่วันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าแท็กติกคร่าวๆครับเนี่ย ก็ใครยังไม่รู้จะเล่นแผนอะไรเริ่ม 4-1-2-3 ก่อนเลย แนะนำที่สุดก็อยากรู้ว่านักเตะเก่งขนาดไหนใช้แผนนี้ได้เลยครับ ก็ไปวางได้เลย 5 ตัวบนเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่ CF ขึ้นไปขึ้น 3 ลง 2 ทั้งหมดครับ แล้วก็ 5 ตัวล่างนี้ขึ้น 1 ลง 3 ทั้งหมดครับ เพื่อที่จะใช้ทักษะความสามารถของ AI ในการเล่นของเองจะได้รู้ว่านักเตะมันเก่งจริงไหม work จริงไหมโอเคเนาะไปต่อครับแผน 4 1 2 3 เรียบร้อยครับแท็กติกครับแท็กติกมันจะมี 3 ระดับเห็นไหมมันจะมีเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเป็นช้าปกติแล้วก็เร็ว ส่วนตัวผมเอาว่าสัก 65 ครับปกตินี่แหละระดับกลางๆครับส่งบอลก็กลางๆแล้วก็เลี้ยงบอลกลางๆครับแล้วก็เอาตามแผนครับแต่ถ้าต่ำถ้า 33 ลงไปมันจะเป็นต่ำต่ำทั้งหมดแล้วก็ 67 ขึ้นไปมันจะเป็นสูงทุกช่องเลยเหมือนกันหมดมันจะมี 3 ระดับเพียงเท่านั้นครับถ้ามันต่างกันแค่ตัวเลขไม่เยอะไม่เป็นไรครับให้จำไว้ว่า1ถึง33 คือต่ำแล้วก็ 34 ถึง 66 คือกลาง แล้วก็ 67 ถึง 100 คือสูงครับ 3 ค่านี้พอจำง่ายๆครับ ที่เหลือตัวเลขอยู่ที่เราชอบเลย ปรับอะไรก็ได้ ผมมองว่ามันไม่ต่างกันครับผมเลย อันนี้เห็นไหม อันนี้ผมก็ปรับเป็นสูง 69 52 52 ก็คือกลางๆ แล้วก็เกมรับ 26 26 ก็คือต่ำๆแล้วก็บีบพื้นที่ปานกลางครับ คุมโซน อันนี้ใครจะเล่นให้นักเตะหาช่องเยอะๆก็ตั้งอิสระไว้ครับสำหรับการตั้งค่าแท็กติกนักเตะครับผมใช้ไม่ว่าผมจะใช้แผนไหนผมจะใช้แท็กติกทีมอันนี้ทั้งหมดแต่อาจจะต่างกันที่แท็กติกนักเตะแค่นั้นครับ แต่ก็ตอนนี้ใช้แท็กติกนักเตะตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนาะก็นี้ตั้งค่าแท็กติกทีมไปละ อันที่มีผลอีกอันอื่นไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก็โค้ชฝึกฝน อันนี้มีประโยชน์มาก กองหน้าผมชอบใช้เข้าปะทะวิ่งเจาะทะลุ แล้วก็ที่มันมีอะไรนะเนี่ย first touch แบบนี้ถ้ามีอยู่ในโค้ชคนเดียวกันยิ่งยิ่งดีครับ ยิ่งเก่งสำหรับกองหน้านะ ปีกสองข้างก็มี first touch กับเปิดบอลได้ดี ก็วิ่งทะลุช่องก็จะดีมากสำหรับกองกลางครับ RCM LCM RDM LDM อะไรพวกนั้นก็เข้าปะทะกับทรงบอลได้ดีครับ ส่วนเซนเตอร์ของเราก็ขอให้เข้าปะทะได้ดี ก็มีทั้งงูทั้งวัวอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ส่งบอลดีก็จะดีนิดนึง ส่วนแบ็กซ้ายครับผมแนะนำให้เป็นตัวเปิดบอลเข้าปะทะได้ดีครับ แล้วก็ใช้โค้ชก็ต้องใช้เปิดบอลกับเข้าปะทะนั่นแหละ work ที่สุดครับสำหรับโค้ชเนาะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญครับก็ต้องดูเป็นเนี่ยโค้ชล็อบบี้ก็เอาค่าพลังกองเชียร์นี่แหละไปเติมให้นักเตะมันจะได้มีความอึดอะไรเพิ่มขึ้นเนาะ ก็สามารถทำตามภารกิจที่มันบอกได้แล้วก็refresh เพื่อรับภารกิจใหม่ในการทำครับตรงนี้ นี่แล้วก็มากดฝึกฝน นี่ก็ใช้เหรียญ TC ครับ แต่ผมไม่มีก็ข้ามไปเดี๋ยวมีแล้วค่อยจะมาทำให้ดูเนาะอันอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หัวหน้าโค้ชนี่ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ครับ ใครทำแล้วเห็นผลก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ก็ Hall of Fame ครับการทำตำนานของทีมก็ใครอยากทำให้มันเป็นตำนานสวยๆก็ทำไปครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตัวที่ถูกใจเลยไม่ทำครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับการทำตั้งค่าเกมแล้วก็ตั้งค่าแท็กติกให้เราเล่นดีขึ้น แล้วก็เกมเราเล่นง่ายขึ้น ในมุมมองผมถ้าลองใครยังไม่รู้ว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงลองก็ผมไปก่อน แล้วก็ถ้ามันไม่ work ก็กลับไปใช้อันเดิมของตัวเอง ก็ดีจะดีกว่า แต่ผมคิดว่าถ้าปรับเหมือนผมอะดีขึ้นแน่แน่นอน 100%ครับผมไม่มากก็น้อย เดี๋ยวเสริมให้อีกหน่อยครับ การตั้งค่า locker room ครับสำหรับใครอยากตั้งค่านักเตะเนาะอย่างเนี้ยฟานบัตเทนเนี่ยใครอยากให้แต่ตกแต่งนี่เสื้อใส่สายรัดข้อมือใส่ข้อมืออะไรก็เลือกได้ครับความฟิตของเสื้อรัดรูปนี่เห็นไหมสวยเสื้อใส่ข้างในหรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกัน ส่วนล่างก็จะใส่ถุงเท้าสั้นเหมือนแจ็คกี้ลิดอะไรก็ได้เห็นไหมอันนี้ไม่สวมที่เป็นถุงเท้าเฉยๆถ้าถุงเท้าก็ต้องเป็นถุงน่องจะสูงครับข้อเท้านี่เห็นไหมเหมือนแจ็คกี้ลิดเลยรองเท้าก็เลือกได้หลายแบรนด์ด้วยครับแล้วแต่อยากเลือกให้นักเตะเลยนี่เห็นไหมเลือกได้นะเดี๋ยวใส่ Adidas ให้ก่อนแล้วก็เบอร์เสื้อเลือกได้เหมือนกันเสร็จแล้วก็กดบันทึกก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนนักเตะได้ตรงนี้เลยจะตั้งค่าตัวไหนก็เลือกตัวนั้นครับตั้งค่าเสร็จก็บันทึกทุกครั้งครับแล้วก็ตั้งค่าทีมอีกอันหนึ่งก็เลือกชุดได้นี่เห็นไหมชุดเดี๋ยวเมาก่อนอ่ะอันแรกเลยอังกฤษครับอ่ะเอาชุดอังกฤษแล้วก็อันนี้จะเอาชุดของฟินแลนด์แบบนี้เราเลือกชุดเสร็จไหมกดบันทึกก่อนก่อนที่จะไปโลโก้ถัดไปเพื่อไม่ให้กันเราลืมนั่นแหละแล้วก็โลโก้ทีมสามารถเลือกได้เหมือนกันแต่ผมไม่เปลี่ยนละเอา Little Shark นี่แหละสโมสรที่เราไว้ใช้ในเกมนั่นแหละเวลาเข้าเล่นที่เราเป็นโลโก้สโมสรของทีมที่เรากด rank ครับฟุตบอลสามารถเลือกได้ใครชอบอันไหนก็เลือกเอาแต่ว่าผมชอบ Adidas ที่เป็น ยูฟ่าก็เลือกแล้วก็กดบันทึกไปได้ครับแล้วก็ท่าดีใจเลือกได้เหมือนกันโอเคก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆสำหรับการตั้งค่าในเกมตั้งค่าภาพตั้งค่า AI ตั้งค่าทีมแล้วก็ตั้งค่าแท็กติกทั้งหมดใครยังอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นออกมาให้ดูนะครับก็ลองเอาแบบผมไปใช้รับรองคุณจะเล่นดีขึ้นอย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ bye bye
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.